คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแล้วนะฮะเป็นเพจปืนแบงค์นะผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะฮะกับรอบพิเศษนะครับ อี พี พิเศษเลยวันนี้อาจจะเข้ามาดูนะครับเป็นอะไรนะวันนี้เป็น Dragiogru นะครับ AR เก้า นะครับนะหรือว่าทรง AR สิบห้า นะครับแต่ว่าเป็นลูกขนาดเก้านั่นเองนะครับก็เรียกเรียกว่า AR เก้า นะครับตัวนี้นะ จะเป็นตัวแต่งมาพร้อมเสร็จเลยแล้วก็เป็นลำยี่สิบนิ้วนะฮะนะเป็น เอ็ม สี่ นะครับนะทรง เอ็ม สี่ หรือว่าทรง AR สิบห้า แหละนะถ้าใส่รางปืนหรือว่าใส่หูหิ้วก็จะเป็นทรง AR สิบห้า แล้วก็ใส่อ่าเขาเรียกว่าศูนย์เล็งหน้าสามเหลี่ยมนะครับนะสามารถแต่งใส่ได้นะครับตัวนี้นะอ่ะพันท้ายจะเป็นแบบวิกเตอร์แต่งนะครับนะนี่นะครับสามระบบอ่าสามระดับนะครับนะหนึ่งระดับสองระดับแล้วก็สามระดับคือชิดนะครับแต่ใครจะปรับได้ห้าระดับก็แล้วแต่นะแต่ผมปรับได้แค่ประมาณสามระดับนะ อ่าเป็นตัวพันท้ายแต่งนะครับตัวนี้นะ ล็อกก็อยู่แล้วก็ตัวนี้พันท้ายมีฐานรองแก้มด้วยนะครับสามารถปรับเอาขึ้นได้นะครับนะปรับฐานรองแก้มหมุนตัวนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ปรับยกขึ้นมาเลยนะโดยการกดปุ่มนะครับนะนี่นะฮะเห็นไหม อ่ายกมาลองแก้มได้นะครับแล้วก็หมุนเก็บนะครับหมุนให้มันแน่นนะ อ่าแล้วก็ลองแก้มได้นะครับแต่ไม่รู้จะลองไว้ทำไมไม่รู้จะเล็งอะไรนะอ่ะแล้วตัวนี้นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับเป็นแบบกระดกนะ เวลากดเนี่ยต้องระวังเลยนะครับนะต้องระวังเลยเพราะว่ามันจะดีดนิ้วมากนะครับเราก็ต้องกดจากด้านหน้า เห็นไหมเป็นศูนย์หน้าศูนย์หลังกระดกด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าแถมออกมาค่อนข้างที่จะดีนะถ้าเป็นรุ่นของ แอคซา เนี่ยมันจะไม่แถมศูนย์หน้าศูนย์หลังกระดกนะจะต้องดันขึ้นนะครับแต่นี้เป็นศูนย์หน้าศูนย์หลังกระดกเลยกดเอานะครับแล้วก็เด้งเลยนะ ระบบจะมีแค่สองระบบนะครับแล้วก็ตัวปรับโหมดจะมีแค่ด้านเดียวนะครับเหมือนกับ แอคซา เลย แอคซา ก็จะมีด้านเดียวนะครับอันนี้คือ แอคซา นะแต่อันนี้เป็น Dragiogru นะวัสดุเหมือนกันนะครับเป็นโลหะเหมือนกันเลยนะลำถอดได้นะครับแต่ว่าแกนลำเนี่ยเขาของเขาเนี่ยมีการหุ้มแกนลำมาให้ด้วยนะแต่แต่ แอคซา ที่เขาจะเป็นลำเปลือยเลยนะ ลำเปลือยเลยแต่อันนี้ก็จะมีแกนหุ้มลำมาให้นะ ก็เวลาถอดก็น่าจะยากนิดนึงนะตัวนี้นะเพราะว่าเขาไม่มีล็อกเขี้ยวมาให้เหมือนกับตัว แอคซา แอคซา เขาจะมีเขี้ยวอยู่ด้านหน้านะครับนะเพื่อที่จะถอดไอตัวล็อกรางก่อนนะ โอเค อ่ะตัวนี้นะครับจะมีสองระบบอย่างที่บอกไปจะมี safe แล้วก็ยิงทีละนัดนะครับ อ่าโหมด safe เนี่ยจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อเราขึ้นลำนะครับนะเมื่อเราขึ้นลำไปปุ๊บนะเราเข้า safe ได้เลยนะเราก็จะลั่นไม่ได้แต่เราปรับโหมดมาเดี๋ยวมาดูโหมดตรงนี้นะ safe นะครับชี้ไปด้านหน้าคือ safe นะครับนะ ชี้ไปด้านหน้าคือ safe นะครับแล้วก็ปรับขึ้นมาปุ๊บ เป็นโหมดยิงทีนัด semi นะครับนะเขาเรียก semi แต่ full auto ไม่ได้นะครับนะไม่มี full auto นะ ก็ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยอีกตัวหนึ่งเลยนะโอเคเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบการคัดปลอกกันระบบก็มีแค่นี้นะยิงทีนัดแล้วก็ safe นะครับ เอ็ม สี่ แล้วเป็นปีกผีเสื้อขึ้นลำนะ บางคนขึ้นลำไม่เป็นนะครับเออต้องบอกก่อนว่า magazine นะเปลี่ยนเป็นของ เอ็กซ์ อาร์ ให้นะครับนะจริงๆแล้วแม็กของเขาจะเป็นลายประมาณนี้ แต่เนื่องจากว่าแข็งมากๆนะแข็งมากๆเลยนะ นี่กดยังไม่ลง <laughs> กดไม่ลงจริงนะครับนะกดไม่ลงจริงก็เลยต้องต้องเปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ อาร์ ให้แต่ว่า แม็ก เอ็กซ์ อาร์ เอ็ม สี่ สามารถใช้ได้แล้วก็แม็กจะนุ่มกว่าเยอะเลย นะครับ แม็กนุ่มเดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูนะฮะนะไม่รู้ใส่ไปเท่าไหร่แล้วไม่ได้นับนะแต่คัดดีแน่นอนนะครับ เอ็ม สี่ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะ อ่าใส่ได้นะครับเห็นไหมล็อกอยู่นะครับใช้กับ แม็ก เอ็กซ์ อาร์ ได้นะครับตัวนี้จะยาวนิดนึงนะเพราะว่าเป็นลำยี่สิบนิ้วนะครับนะขึ้นไปหนึ่งนะครับลงมาแล้วสองนะครับอ่าไม่มีแรงระเบิดนะมันเลยไม่กระเด็นสามเนี่ยกระเด็นละสี่นะครับห้านะครับโอ้หมดแล้วลูกหมดโบ๊ะไม่ค้างนะต้องบอกก่อนนะเห็นปะหมดแล้วนะในแม็กไม่มีแล้วนะเนี่ยเห็นไหมไม่ออกแล้วแต่คือลูกหมดโบ๊ะจะไม่ค้างนะครับปืนยาวทุกตัวนะ อ่านี่ลั่นได้นะครับก็ประมาณนี้ฝาปิดโบ๊ะปิดสนิทนะครับนะเป็นปืนใหม่นะถ้าปืนไม่ใหม่เนี่ยฝาปิดโบ๊ะให้สังเกตเลยฝาปิดโบ๊ะจะปิดไม่สนิทเหมือนตัวเนี้ย เห็นไหมมันใช้มานานแล้วแต่เนี้ยปืนใหม่แน่นอนครับฝาปิดโบ๊ะปิดสนิทนะครับเห็นไหมปิดคืออยู่เลยนะลั่นออกแล้วก็ไม่หลุดนะครับอันนี้คือปืนใหม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าจะให้สั้นหน่อยก็หดนิดนึงนะลำสามารถตัดได้ไหมสามารถตัดได้นะครับตัดแล้วถอดถอดจุกก่อนนะนี่เห็นไหมเขาถอดให้ได้นะเขาใส่หลวมๆมานะแต่บริษัทเพราะว่าเขาเผื่อเราไปตัดนะฮะ ก็คือให้ทางร้านโรงกลึงนะครับวัดขนาดเกลียวนะฮะอันนี้มันไม่ใช่เกลียวตายตัวนะสามารถวัดใส่ได้นะครับเป็นเกลียวที่อ่าทางร้านกลึงเขามีอันนี้ไม่ไม่ผิดกฎหมายนะเพราะถือว่าเราตัดตัดเป็นลำสิบเอ็ดนิ้วได้นะครับตัดแล้วก็กลึงเกลียวใหม่แล้วก็ใส่เกลียวนี้เข้าไปนะเขาจะวัดจากตัวนี้แหละบางทีนะแค่นั้นเองนะ โอเคเนาะ อันนี้คือเขาไม่ขายแน่นให้เพราะว่าเขาเผื่อเราไปตัดนะครับแต่ถ้าเราอยากขายแน่นก็เอาปากตายขายเลยล็อกเลยนะ นี่เขายังไม่ล็อกเกลียวมาให้นะครับ ทางร้านกลึงก็จะมีน้ำยาล็อกเกลียวอยู่นะจะเป็นกาวสีชมพูนะครับนะก็อ่าหลายคนก็คงรู้นะน้ำยาล็อกเกลียวนะครับถ้าจะล็อกตายเลยนะแต่ว่าล็อกตายเลยบางคนไม่ค่อยนิยมหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อบางทีเขาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับน้ำเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนแบบแต่งก็ได้นะโอเค นะก็เรียบร้อยนะครับรอบวันนี้นะครับแม็กก็เปลี่ยนเป็นของแอคซ่าให้นะฮะเพื่อความนุ่มลื่นและก็ smooth นะครับในการยิงนะ อ่าอันไหนไม่ดีเราเปลี่ยนให้นะอันไหนดีก็เอาไป <laughs> โอเคนะครับรอบวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นปืนยาว เอ็ม สี่ นะฮะหรือว่าทรง AR สิบห้า นะฮะก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับที่สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับน่าสะสมมากนะฮะนะก็ตัวนี้ก็ สะสมกันนะครับนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะขาดตลาดแล้ว เอ็ม สี่ นะต้องบอกตรงๆเลยว่าทั้งหมดรุ่นนี้มันก็ขาดตลาดยาวเลยนะเฉพาะทรง เอ็ม สี่ นะครับแต่ว่า เอ เค ยังมีอยู่นะใครสำหรับใครที่สนใจ เอ เค ก็จัดได้นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็รีวิวให้ครบแล้วเนาะก็ใครที่อยากได้นะครับก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ผมจะขึ้นให้ตามนี้นะโอนแล้วจะส่งเท่านั้นนะครับหรือว่าจะมารับหน้าร้านก็ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม subscribe YouTube เราใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี อี พี ใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆฮะให้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย